โอ้โหแล้วมันโอ้โห
เทคโอเวอร์มา
เทคโอเวอร์มาก็ fade อย่างนี้เลยไอ้กายนี่ Curry from down high โอเคผมก็สวัสดีเพื่อนทุกคนนะฮะกลับมาพบกับผมนะริวนะและตอนนี้นะฮะเราอยู่ในเกม NBA 2K23 กันอีกแล้วนะครับผมก็คลิปที่แล้วบอกว่าเป็นคลิปสุดท้ายนะแต่พอดีเพื่อนๆที่เข้ามาดูนี่รู้สึกจะชอบใจกันนะครับผมโหแบบวิวเยอะนะครับผมแบบเพื่อนๆชอบกันวันนี้ก็เลยมาจัดให้อีกรอบหนึ่งนะครับผมก็วันนี้บรรยากาศแจ่มใสเหลือเกินครับไม่มี hack ใน park เลยนะดูดิไม่มีใครตัวสูงตัวยาวเลย แล้วก็วันนี้เราอยู่กับคุณกายเหมือนเดิมนะครับฮัลโหลคุณกายสวัสดีครับ
สวัสดีครับคุณริวมาเจอกันเป็นอาทิตย์แล้วนะครับ
นี่คุณกายสุดหล่อนะครับเหมือนเดิมนะวันนี้เราไปทำอะไรกันดีคุณกายอย่างแรกเราจะไปทำอะไรนะ test jump shot ใช่
ไปเราต้องมา test กันก่อน
โอเคครับก็คือคุณกายเขาอะไรนะเปลี่ยน jump shot ใช่ไหม
ใช่ครับผม ผมจะไม่ใช้ shot meter ละ
เขาบอกเขาจะปิดไอ้นี่ไอตัว shot meter อ่ะเพราะว่าเขาบอกว่าการที่เราปิด shot meter นะครับมันจะมีผลยังไงนะคุณกาย
มันจะยิงแม่นขึ้น 7% ครับผม
นี่คือ
เป็น stat จริง ๆ ด้วย
เขาบอกว่ามันจะยิงแม่น 7% เลยนะแบบคือได้เหรอผมงงมากตรงนี้เดี๋ยวเราจะไปที่คอร์ตใครอ่ะเพื่อนๆยินดีต้อนรับเข้าสู่บ้านของผมนะฮะนี่สวยงามเรามา shoot รอคุณกายก่อน
Hey, what's up, gang?
เอ๊ะมาแล้วว่ะมาแล้วว่ะ เอ้ยเจเลนบาวเจเลนบาวจะพูด Lebron James เอางี้ไอ้กาย 1-1
<laughs> นึกว่าจะไม่ชวนกันแล้ว
1-1กันเรามีอะไรเป็นเดิมพันถ้าเราจะ 1-1 กัน
ไม่ต้องมีหรอกการพนันเป็นสิ่งไม่ดี
มี ดีกันเอ้ยไม่ดีครับเพื่อนๆอย่ามันไม่การพนันเป็นสิ่งไม่ดีแต่เรามีอะไรเป็นเดิมพัน
ชัยชนะก็พอ
และ
ชัยชนะได้แหละชัยชนะไง
เลี้ยงข้าวหนึ่งมื้อเอ้ยไม่เอาเติม
เจอ
Valorant เอ้ยไม่เอาเลยดีวะเอางี้จำนวนเงิน100
กูจะไม่
บาทเอางี้ถ้ากายชนะผมจะแจกเพื่อนๆ100 บาทแต่ถ้ากายแพ้กายไม่ต้องเสียอะไรเลยโอเคไหมเพื่อนๆผมทำเพื่อเพื่อนๆคือผมรู้ไงผมไงก็ไม่เสียตังค์อยู่แล้ว
ได้เลย ขอเปลี่ยนแบทแป๊บนึง
ไม่ให้กดเลยไม่อยากเสียเงิน <laughs> นี่แจ๊บไปหนึ่งทีแล้วสปินเข้า เอ้าอะไรท่าอะไรวะ เอ้ยไอ้กาย
อย่ามาคุยกับผม
เมื่อกี้เราอ่อนให้เขานะเดี๋ยว
แหมแจ๊บสปิน
ฮึบฟุบนี่เรียบร้อยหลุดอ่ะไงขึ้นดัง ไอ้กายเอาจริงหน่อยดิเพื่อนมันจะง่ายไปนะเฮ้ยเอา หลุดอีกเลย เฮ้ย นี่เอาแล้วเหมือนจะเข้าไงเราชูด เอาไอ้กายหยุดไอ้ โอ้โหแล้วมันมีเทคไงทุกคนโอ้ อ่ะเอาเลยเอาเลยเอาเลย
เพื่อ100
ฮึบฮึบเอางงไอ้กายเฟกอีกที นอน100อ่ะ100เป็นของผมฟุ๊บ อ่ะอุ๊ยไอ้กาย <laughs> ไอ้นี่ลองจับเฮ้ยตลกไอ้กายเย้
early ก่อนเลย
มันก็ง่ายเกินเพื่อนนี่เจอท่า signature move ผมนี่มาทางนี้แล้ว fadeaway เอา step back ก็ได้คือผมต้องการ step back อยู่แล้วไอ้กาย ไอ้ โอ้โหดูหมูมันดิเฮ้ยโอ้โหไอ้กายไอ้กายอ่ะกายกายกาย
โอ้ยโอ้ยโอ้ยเปล่า
ไอ้ กาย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 
เปล่า
กายกาย
เพื่อ100ให้กับทุกคน
โอเคครับเพื่อนๆก็ ตามคำพูดนะครับผมก็100นะเพื่อนๆคอมเมนต์ไว้นะฮะบอกว่าอ่ะจะให้คอมเมนต์ว่าอะไรกายอ่ะบอก viewer ไปถ้าใครคอมเมนต์ว่าอะไร
ริวออนได้เลย100 บาท
โอเคครับ ก็ <laughs> คอมเมนต์ริวอ่อนนะฮะก็คอมเมนต์ริวอ่อนไปใต้คอมเมนต์เดี๋ยวผมจะมาสุ่มในคลิปหน้านะครับว่าใครได้101ไปนะครับโอเคไปกายเฮ้ยพูดเยอะจริงไปดีกว่าอะไร Platinum Deck
ได้แล้ว
Platinum Deck โอเคครับเดี๋ยวเราตัดไปที่ขอ22นะเพื่อนคนเยอะป่าวะ
ไปตรง เฮ้ยเราไม่น่าจะเว้ยเดี๋ยวเรามาสู้ไหนดูคน
อยู่ไอ้กายอยู่เมื่อกี้เห็นวิ่งไปอยู่ I see you
ตอนนี้ไล่ดูอยู่
No, I'm on the other side of the court bro.
ตอนนี้คือไล่ดูอยู่ว่ามีใครที่แบบพอสู้ได้ไหมขอดเต็มเลย
โอ้โหคนมันทำไมคนมันมากระจุกวะคือถ้าเราไปต่อคอร์ดเอ้ยอ๋อนี่ไม่ได้สร้างคอร์ดใหม่มาเอาแล้วไอ้นี่มันจองเข้า
เนี่ย
squad ไหมเข้า
9
squad เดี๋ยวช่วงนั้น
9 8 9 9ริ้ว
ได้มาเหอะมาเข้า squad ก็ได้มาโอเคมาโอเคครับเพื่อนๆวันนี้เราก็จะมาโชว์ความโหดของเราต่อนะครับเดี๋ยวนะ
โอ้ทำไมแหลกวะ
วู
เรียบร้อย เรียบร้อย
้
โอ้
มันเร็วมากไอ้ไก่อุ้ยสวยเพื่อนกันไอ้ไก่เอานะ นี่ไอ้ไก่จำช็อตใหม่วู้ ทำไมมันตัวใหญ่จังวะนั่นคือเท่าไหร่นะ7 ฟุต 3เลยสุดๆแล้วนะ สุดๆแล้ว โคตรโหดเฮ้ย โอเค มันเป็นโอกาสของเราแล้วมันเป็นโอกาสของเราแล้วมันเล่นโอเค
มึงกับกูคลิปก่อนนี่แหละ
<laughs> อุ้ย
เฮ้ย
ลงเพื่อนลง
เร็ว
ขึ้นเลยเพื่อนโอ้
ไปเลย ไปเลย เฟซทำไม
ไม่รู้ ไอ้กายความหวังโอ้โห
วัด
ไอ้กาย
โอ้ย what the
โอ้โหไอ้กายมันเร็วมากเพื่อนอะไรอ่ะเฮ้ยเวละ
หายละ
โอเคเอาละ
เนี่ยเลย8689
ได้ไอ้กายเขาตี
เลี้ยงคอ
เฮ้ยซ้าย
มา
สวยโอเค เพื่อนมารอบนี้ผมว่า
โอ้ย ใหญ่คู่อ่ะมัน
ได้อยู่เพื่อนรอบนี้เราเจอ80กว่าทั้งคู่
ตัวใหญ่คู่อ่ะจำอีกไง
แต่มันตัวใหญ่
rim protector rim protector กับออฟซิเร
โอเค โอเคเพื่อนผมว่าตอนนี้เรามีหวังนะ มันให้ชูดเลยเหรอ
มั้ง
มันให้ชุดเลยเหรอมันคือมันคิดอะไรอยู่วะไอ้กาย เรียบร้อยอุ้ย
โอ้โห
นี่ไง
สวย
นี่ไง โอ้โหแล้วมันโอ้โห
โอ้โห เจ็ดฟุตจริงปะครับเนี่ย โอ้โหไกลไปเปล่า สวย
นี่ shot creator ครับไทซีโน
แล้วเร็ว เทคโอเวอร์มาขนาดนี้
เทคโอเวอร์มาก็ fade อย่างนี้เลยไอ้กายนี่นี่
โอ้โห easy easy
easy bro
ไปเล่นอีกรอบไป
นี่ฟึบไปแล้วไงฟึบฟึบนี่ step แล้วก็มา shoot
โอ้ ออก2แต้ม
อะไรอยู่แป๊กไก ไอ้ไก่
คุ้มค่าเกมนี้กับเกมเมื่อกี้คือแบบ
คนละเรื่องกันเลยคนละเรื่องโอ้โหเกมเมื่อกี้ยังหมาเกมนี้เราเป็นใครเราเป็นสิงโตเราเป็นเจ้าป่า
ยังมันกลับมาคนนึง
เอ้ยว่ามันกลับมาว่ะไอ้คนขอยคน
เฮ้ยไอ้คนไงเดียวที่บอก
เอาเปล่าเอาเปล่าเย้มันเอาไอ้ไก่มันเอา
เดี๋ยว ร้อย
ก่อนเลยลูกแรก เอาแล้วเขาส่งกลับมาอย่างงี้ก็ต้องสนองเขาหน่อยก็ต้องสนองเขาหน่อยนี่แล้วผมก็ดังได้
โล่ง
เอามันไม่กันอ่ะคือมันทำอะไรอยู่อ่ะเพื่อน เอาเดี๋ยวมันยังไม่
เร็วมันเขียวทั้งปลาเลยอะ
เอ้า
เมื่อกี้กูชูไม่เป็นใช่ไหมล่ะ
มันคิดว่านี่ไงสั่งสอนมันไอ้กายสั่งสอนมันเอาก็คือแล้วมันไม่กันนะมึงจริงนะ เนี่ยดูดิอะไรอ่ะแล้วเขียวลงไม่ใช่หรอก็เห็นเขียวอยู่นะเห็นนี่ไงแล้วตอนนี้ให้กายชุดรัวๆลงเหมือนกันลูกนี้ลงโอ้โหลงอยู่แล้วเพื่อนเอามันมากันแล้วมันกันแล้ว <laughs> เอามันมากันแล้วมันก็ไม่รู้ไงว่านี่ไง พากระตุกเพื่อนๆสำหรับเพื่อนๆที่ถามเข้ามานะครับว่าแบบว่าพากระตุกพาก delay ทำไงแก้ไงนะคือมันไม่มีวิธีแก้นะตอนนี้คือเหมือนเราเล่นเซิร์ฟห่างปะเราไม่ไปอยู่ไกลเขาอะ
ใช่ใช่
คือเราไม่ได้แบบว่ามีเซิร์ฟเป็นของแบบตัวเองอะไรขนาดนั้นก็เลย lag นะครับแก้ไม่ได้นะตอนนี้เอาแล้วเขาปล่อยผมว่างอย่างงี้ก็ fade GG อ้าว <laughs> คือเมื่อกี้ยกนิ้วแล้วอะคือในกล้องคือเมื่อกี้ยกอ่ะ
โอเค โอ้ยโอ้ยมัน
<laughs>
โอ้ย
มาแล้วไอ้กายเรีย
โอ้ยไม่ถึงเฮ้ยได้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 เอาไปได้
เยี่ยเลย ทำไมพวกเราบูลลี่เขาจังวะ
มันเห็นถึงพัฒนาการอ่ะมันน่าจะกลับมานะ
จริงๆคือมันได้กี่แต้มรอบเนี้ย10กว่าแต้ม
10 แต้ม ตาได้0ตาหน้า20
แต่เราไปชนะเราแล้ว หรือมันไม่มีใครอยากสู้กับเราเลยปะคือเราโหดเกินไปอะไรเงี้ยที่เราสู้คนแรกเลยอุ้ยมาจาก
โอ้ยโอ้ย
ใครอะไรโอเค
เฮ้ยดู
เราดึงตัวประกบกายออกมานะเดี๋ยวเล่น corner เอ้ยอุ้ยไอ้กาย
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
เฮ้ย แล้ว flashy pass ฟู
เรียบร้อยเพื่อ
อ่ะ <laughs> เพื่อให้ dunk ไงผมก็ได้ชูตอย่างเงี้ยอ้าวแล้วก็ชูตไม่ลง <laughs> เฮ้ย
โอ้โหไปตะ
เอา เอ้า
เขากิ้งไปโดนบอลก่อน
เอาไอ้กายโล่งครับแต่ก็ไม่โล่งเท่าไหร่ผมโล่งกว่าไงนี่
เฮ้ยสวย
อุ้ยไอ้กาย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยผมโดนสูงขนาดนี้ ไม่ชูดวะ sharpshooter เอ้า
อ่ะโอ้โห
ไอ้กาย เกิดอะไรขึ้นไอ้กาย ไอ้กายไอ้กาย
ว้า
ไม่ลงไม่ลงไม่ลงลง
เฮ้ยไม่รู้
สวยกายน่ากลัวอยู่น่ากลัวอยู่ไม่เล่นละไม่เล่นละ
เอาให้จบแบบสง่าสง่าเลยแบทเร็ว
ฟึบฟึบฟึบสง่าสง่าเลยเหรอเพื่อน
เออ
ฟึบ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 นี่งงตัวเองเหมือนกัน <laughs> ขึ้นเลยเพื่อน สวยโอเคจบ กลับมาวะ70กลับมาบอกว่าผมขอล้างแค้นหน่อยครับพี่
จำได้ว่ามึงมีแมสป่าวะริว
มีแต่ว่าเอาออกไปแล้วน่าเกลียดเกิน
กูว่าใส่เถอะ
โอ้โห เรียบร้อยครับไอ้กายนี่ shooter ที่คุณไว้ใจได้ไปสวยเพื่อนโอ้โห dunk ก็ได้ดูดขนาดนั้นแล้ว ฟึบฟิว โยนโยนโยนจัด <laughs> อุ้ยโอ้โหไอ้กาย
พุทเก้า หมดเลยเร็ว
<laughs> อาจารย์รู้จักสเตฟานเคอร์รี่ป่ะ
โอเคกูเข้าใจแป๊บนึงแป๊บ
Curry from downtown จบเกมครับนี่อ่ะอ๋อโอเค อ่ะโอ้โหหลุดอีกแล้ว เอางี้ทุกคนงั้นเดี๋ยวผมแต่งตัวคลิปหน้าแล้วกันคลิปนี้เราจบก่อนละกันเกมมันบอกว่าเอ้ยพอได้แล้วเราชนะเยอะเกินแล้วให้คนอื่นเล่นบ้างก็เลยดันรอจากเกมครับก็ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด sub นะครับ
อย่าลืมริวออกนะครับ
ถ้าใครอยากได้100ก็อย่าลืมเขียนริวอ่อนข้างล่างคลิปนะครับผมก็เจอกันคลิปหน้านะครับสำหรับวันนี้บ๊ายบายสวัสดีครับกายบ๊ายบายให้คนดูหน่อยกาย
บ๊ายบายครับผม